อ่ะ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการทำ แบบว่าเอาคลิปลง YouTube แบบ รวดเร็วเลย ทำยังไง วิธีการทำก็ ไปโหลด ไปโหลดตัว format ตัวนี้มา สมมติว่าผมใช้แฟลช ใช้แฟลช อัดคลิปมาแล้วหนึ่ง หนึ่งอันนะ ไอ้หนึ่งคลิป นี่คลิปนี้คลิปนี้ นี่คลิปนี้ ไอคลิปนี้ไม่เกี่ยว ลง YouTube ไม่ได้ แล้วก็ พอเรา ให้เราตั้งชื่อ ตั้งชื่อคลิป อืมยังไงก็ได้แบบ ไอ้ทรีตนะ พอเราทำเสร็จปุ๊บ ให้เราเปิด ตัว format เปิดขึ้นมา หลังจากนั้นจะมีหน้าตาแบบนี้ ให้เราโหลด เออไม่ใช่ดิ กดตัวนี้ เอ็ม พี สี่ มันจะมีหน้าตาแบบนี้ขึ้นมา ให้เรากดที่เพิ่มแฟ้ม แล้วก็เอาวิดีโอมา มันก็จะมีหน้าตาแบบนี้ให้เรากด เข้าไปที่การตั้งค่าขาออก ปรับตรงนี้เป็น เอ วี ซี เอช สอง หกสี่ ก็ตกลง มันก็มาตัวเลือก ตัวนี้ปรับยังไงก็ได้แล้วแต่เลย ผมอยากตัดขอบก็ตัด มันก็จะตัดขอบแบบนี้ แล้วก็ตกลง เอากดตรงตรงนี้ แล้วก็กดเริ่มตรงนี้ แล้วก็รอให้มันเสร็จ มันก็จะมีเพลงขึ้นมา ตรงนี้มันก็เขียนว่าเสร็จสมบูรณ์ หลังจากนั้นให้เรากดปิดตรงนี้ไป แล้วก็เข้า Google อ่ะ พอลง เอ้ย พอเข้า อันนี้เสร็จนะ เข้าสู่ระบบ YouTube เสร็จ ให้เรามาที่อัปโหลด แล้วก็กดตรงนี้ แล้วก็ หาชื่อวิดีโอที่เราต้องการลง นี่ กดคลิกไป มันก็จะมีแบบนี้ ร้อยมันเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เขียนอธิบายไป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 นะ แค่นี้ ก็จะเร็ว ทันใจเลย ก็ขอจบรายการเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ